มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน แถลงด่วนพบโอมิครอนรายแรกของจังหวัด เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ขณะที่สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ หลังตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมา มีการพบผู้ติดต้องสงสัยจะติดสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน เข้ามาในพื้นที่ล่าสุดวันนี้นายชันชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายแพทย์วชิระ บทพิบูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ เปิดแถลงข่าวด่วนที่ห้องศูนย์ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารสถานการณ์โควิด -19 ประจำจังหวัดชัยภูมิ ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ว่ายืนยันล่าสุดจังหวัดชัยภูมิพบมีผู้ติดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเป็นรายแรกของจังหวัดชัยภูมิแล้ว1รายครับ ซึ่งเป็นหญิงวัย 32 ปี ทำงานอยู่ในสำนักงานท้องถิ่นอำเภอเมืองชัยภูมิ ซึ่งมีผลตรวจพบติดมาตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมา และมีความเกี่ยวพันกับพื้นที่มาจากต่างจังหวัดเสี่ยง จังหวัดชลบุรีและจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งทางจังหวัดได้เร่งดำเนินการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยง บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว ล่าสุดกว่า 100 ราย ซึ่งมีผลตรวจยืนยันครั้งแรกทั้งหมด ยังไม่พบมีผู้ติดรายใหม่เพิ่มครับ และในส่วนผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง ที่เข้าเกี่ยวข้องสัมผัสใกล้ชิด กับผู้ติดรายนี้ที่เคยมีไทม์ไลน์เดินทางไปสถานที่ ในที่ว่าการอำเภอเมืองชัยภูมิ ในวันที่ 20 ธันวาคม 64 ร่วมประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 23 ธันวาคม 64 ครับ และเดินทางไปร่วมกับท้องถิ่นอำเภอเมืองชัยภูมิ ไปที่งานสืบสานประเพณีตีคลีไฟ ที่วัดในหมู่บ้านหนองเขือง ตำบลกุดตุ้ม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ 24 ธันวาคม 64 ขอให้ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อตรวจคัดกรองหาโควิด -19 เพิ่มเติมเป็นการด่วนจากนี้ไปด้วยครับ และในส่วนสถานการณ์ผู้ติดรายใหม่ล่าสุดของจังหวัดชัยภูมิ ล่าสุดมีผู้ติดรายใหม่สายพันธุ์โอมิครอนแล้ว1ราย มีผู้ติดสะสมสายพันธุ์เดลต้า 12,409 ราย มีผู้ติดรายใหม่เพิ่ม 10 ราย อยู่ในพื้นที่อำเภอเทพสถิต 3 ราย อำเภอบ้านเข้า 2 ราย อำเภอบ้านแท่น 2 ราย อำเภอแก้งคอ 1 ราย อำเภอเนินสง่า 1 ราย และที่อำเภอบำเหน็จณรงค์อีก 1 รายครับ ซึ่งในช่วงเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นี้ ทางจังหวัดชัยภูมิขอให้ชาวชัยภูมิทุกคน ปฏิบัติขั้นตอนตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดในทุกพื้นที่ด้วยครับ ซึ่งคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็ต้องผ่านการตรวจ ATK ทุกราย ทุกพื้นที่จะต้องมีการแจ้งผู้นำชุมชน อสม เพื่อช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ ปัญหาการแพร่กระจายกลับมารุนแรงได้อีกอย่างเข้มงวดในทุกพื้นที่ด้วยครับ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ